เที่ยวกันเถอะเราเศร้าไปทำไม จะรออะไรเที่ยวเมืองไทยไปเปล่า ได้เวลาทัวร์อย่ามัวซึมเศร้า ทะเลภูเขาทุกคนเราเที่ยวกัน
เมืองกาญปลายปีนี้อากาศช่างดีซะเหลือเกิน มาเที่ยวเมืองกาญกันเร็ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี ร่วมกับชมรมกีฬากระดานยืนพายจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทย และนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความสนุก ความสุข ความรื่นรมย์บนสายน้ำปลายปีนี้ที่กาญจนบุรี ในงาน River Kwai SUP Fun Fest สองพันยี่สิบสอง มหกรรมกระดานยืนพายและเรือพายท่องเที่ยวแบบรักโลก เสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ บ่ายโมงเป็นต้นไป ณ บริเวณลานกิจกรรมใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแคว เชิญคุณร่วมสนุกกับการร่วมพายกระดานยืนพายซับบอร์ด ชมวิวแม่น้ำแควใหญ่ ในฤดูที่สวยบริบูรณ์และรื่นรมย์เป็นที่สุด จะมาเดี่ยว มาเป็นคู่รัก มากับครอบครัว มากับหมากับแมว ก็ร่วมสนุกกันได้ทั้งนั้น จะหิ้วบอร์ดมา หรือพายบอร์ดที่เราจัดเตรียมไว้ให้ จะมาแบบเรือแคนู เรือคายัก หรือเรือหาปลา ก็ได้ทั้งนั้น สนุกแบบปลอดภัยหายห่วง ในรูปแบบพายชมวิวสบายๆ หรือจะมาร่วม challenge กันมันๆ แบบ Fun Race ก็เลือกได้ พร้อมร่วมกิจกรรมดินเนอร์สบายๆ สไตล์แคมป์ริมน้ำยามเย็น สุขสนุกรื่นรมย์ ร่วมรักโลกไปพร้อมๆกัน ในงาน River Kwai SUP Fun Fest สองพันยี่สิบสอง เสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครเข้าร่วมสนุกได้ที่เพจทททสำนักงานกาญจนบุรี หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด หก หนึ่ง โปรดอย่าพลาดความตั้งใจจากเรา แล้วพบกันนะครับ
ทะเลภูเขาทุกคนเราเที่ยวกัน I wanna go everywhere. Oh, oh, oh. I wanna go everywhere. Oh, oh, oh. I wanna go.